สวัสดีค่ะ เราไปดูบรรยากาศการเรียนของหลักสูตรชีววิทยากัน หลักสูตรการเรียนของเรานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีพี่ๆนั่งทำวิจัยเกี่ยวกับด้านจุลชีววิทยาและโมเลกุลาร์ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเครื่องมือกลางนะคะ พี่ๆเขากำลังเตรียมสารใช้กันอยู่พอดีเลยค่ะ เราไปดูห้องอื่นกันดีกว่านะคะ ท่านนี้คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกนกรักษ์แสงสะอาดหัวหน้าสาขาชีววิทยาของเราเองค่ะ ห้องนี้พี่ๆเขากำลังเรียนการสกัด ดี เอ็น เอ กันอยู่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเรามีให้ลองทำนะคะ และการเก็บสัตว์ตัวอย่างนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ
งู หมู กบ
และนี่ก็เป็นพี่ๆที่กำลังจะออกไปเก็บตัวอย่างของภาคสนามกันค่ะ ห้องนี้ก็จะมีพี่นักวิทย์ใจดีกำลังเตรียมของให้เราด้วยนะคะ เรียนแล้วสามารถเอาไปทำ product ได้ด้วยค่ะ เราไปถามพี่ๆคนอื่นกันดีกว่านะคะ เรียนแล้วสามารถจบแล้วสามารถไปทำอะไรได้บ้างคะ
สามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน อย่างใครชอบทำงานในห้องแลบก็สามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นได้ทั้งหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน โรงเรียน หรือว่าใครชอบทำธุรกิจก็สามารถเป็นนักธุรกิจทางการเกษตร หรืออาชีพอิสระอื่น ๆ ส่วนใครที่ยังลังเลอยู่ ไม่รู้ว่าตัวเองอะชอบอะไร ก็มีเวลาในหลักสูตรอีกถึง สี่ ปี ให้ได้ลองผิดลองถูก หาสิ่งที่ชอบกันนะคะ
น่าสนใจใช่ไหมคะ คุณสมบัตินั้นไม่ยากเลยค่ะ สาขาของเราเปิดรับทุกคนที่จบสายวิทยาศาสตร์ ถ้าจบสายวิทย์แล้วสนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ เจอกันเปิดเทอมหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ พี่บิ๊กครับ เป็นศิษย์เก่าสาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รหัส ห้าสาม ปัจจุบันทำงานที่ห้องปฏิบัติการกลางสาขาสงขลา ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์อาวุโส สำหรับน้องๆคนไหนอยากทำงานเกี่ยวกับห้องแลบ เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยทางชีวทางวิทยาศาสตร์ สามารถมาเรียนสาขาชีววิทยาได้นะครับ สาขาชีววิทยาเป็นสาขาที่เรียนและสนุกมาก ได้ประสบการณ์มากมายทั้งในห้องปฏิบัติการและในภาคสนาม มาเรียนสาขาชีววิทยากันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่นีนะคะ นางสาวธนิกาหยีเพ่ง จบการศึกษาจากสาขาวิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรค่ะ ฝากถึงน้องๆที่สนใจเรียนสาขาวิชานี้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ